สวัสดีครับพี่น้อง Happy Valentine Day นะครับ และพี่น้องกำลังอยู่กับ COC News และอยู่กับไผ่นะครับผมเป็นผู้ดำเนินรายการในสัปดาห์นี้ไผ่และทีมงาน COC News นะครับจะพาพี่น้องนั้นไปอัปเดตข่าวสารสำคัญของทางคริสตจักรเดือนแห่งความรักแบบนี้มีข่าวสารอะไรบ้าง ไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ และสำหรับพี่น้องคนไหนนะครับที่เป็นผู้เชื่อใหม่หรืออยากจะรู้จักกับพระเจ้ามากยิ่งขึ้น โอกาสดีๆมาถึงแล้วนะครับผมทางคริสตจักรของเราได้จัดค่ายที่มีชื่อว่า iNew Camp สำหรับพี่น้องผู้เชื่อใหม่โดยเฉพาะเลยนะครับ ซึ่ง iNew Camp จะจัดในวันศุกร์ที่ สิบสอง ถึงวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ มีนาคมนี้นะครับ เพื่อให้พี่น้องผู้เชื่อใหม่ได้มีประสบการณ์กับพระเจ้ามากยิ่งขึ้น และมีความเข้าใจในการดำเนินชีวิตกับพระเจ้า พิเศษสุดค่าลงทะเบียนเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น รวมอาหารและ coffee break พี่น้องสามารถลงทะเบียนได้ที่ผู้นำหรือหัวหน้าแคร์ได้เลยนะครับ พี่น้องครับทางคริสตจักรของเรานะครับได้เปิดให้พี่น้องนั้นได้มาร่วมนมัสการตามปกติแล้วนะครับผมโดยแต่ละรอบนะครับพี่น้องสามารถสำรองที่นั่งไม่เกินหนึ่งร้อยที่เท่านั้น และเรายังคงต้องปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันโควิด สิบเก้า ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรบ้าง ไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ
พี่น้องสามารถลงทะเบียนเพื่อสำรองที่นั่ง ผ่านทางแอปพลิเคชันของคริสตจักรได้เลยค่ะ และเมื่อมาถึงคริสตจักรแล้วก็ให้ปฏิบัติดังต่อไปนี้ หนึ่ง สแกนวัดอุณหภูมิ และติดสติกเกอร์ว่าผ่านการคัดกรองแล้ว สอง สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา สาม ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ สี่ เว้นระยะห่างเมื่ออยู่ในห้องประชุม เพียงเท่านี้พี่น้องก็จะห่างไกลจากเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วค่ะ โดยรอบนมัสการของทางคริสตจักรจะมีดังนี้ค่ะ รอบที่หนึ่ง เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที รอบที่สอง เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที และเปิดรอบพิเศษสำหรับวัยรุ่น และคนที่มีหัวใจวัยรุ่นอยู่ โดยจะเริ่มเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาค่ะ สำหรับพี่น้องท่านใดที่ลงทะเบียนไม่ทัน หรือไม่สะดวกเดินทางมาที่คริสตจักร ก็สามารถร่วมนมัสการกับเราทางออนไลน์สตรีมมิ่งผ่าน Facebook Page และ YouTube Channel ของทางคริสตจักร ในทุกวันอาทิตย์ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
สำหรับเดือนแห่งความรักแบบนี้นะครับ ทางคริสตจักรของเราก็ได้จัดงานที่มีชื่อว่า Love Delivery ซึ่งพี่น้องนะครับสามารถส่งต่อความรักไปสู่คนที่คุณรักได้ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรบ้าง ไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ
Love Delivery ให้วาเลนไทน์นี้เต็มไปด้วยความรัก พบกับบรรยากาศแห่งความอบอุ่น ที่เราพร้อมส่งความรัก ความหวัง และกำลังใจให้ถึงหัวใจของคุณ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ ณ คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ ห้ามพลาดเลยนะครับ และพิเศษสุดตั้งแต่วันที่ แปด ถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ พบกับ Love Promotion สิบ วัน ห้า เมนู ที่เราจะมาร่วมเสิร์ฟความรัก ความหวัง และกำลังใจให้กับคนรอบข้างของเราไปพร้อมๆกัน ชุดที่หนึ่ง ชุดอิ่มรักอิ่มใจ ส่งข้อพระคำหนุนใจให้กับคนที่คุณกำลังห่วงใย ชุดที่สอง ชุดสุดเลิฟ อดอาหารและอธิษฐานเผื่อคนที่คุณรัก ชุดที่สาม ชุดรักยกกวน ชวนเพื่อนใหม่เข้ากลุ่มแคร์ออนไลน์ด้วยกัน ชุดที่สี่ ชุดอร่อยสัมพันธ์ รับประทานอาหารมื้อพิเศษกับคนพิเศษหรือคนในครอบครัว และชุดที่ห้า ชุดฟิตรักฟิตเลิฟ ชวนคนในครอบครัวมาออกกำลังกายด้วยกัน ขอให้วาเลนไทน์นี้อบอุ่นไปด้วยความรักของพระเยซูคริสต์นะครับ
มาร่วมกันส่ง Love Promotion จนถึงสัปดาห์หน้ากันเลยนะครับพี่น้อง และขอบคุณสถานที่สวยๆ อย่างกัฟอาลี และสำหรับวันนี้นะครับภายในทีมงาน COC News ต้องขอลาพี่น้องไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า Happy Valentine Day ครับพระเจ้าอวยพรครับ